สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเก็บของ แล้วก็ กำลังจะออกเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายครับ ก็จะเป็นทริปยาวๆเนาะรอบนี้ ตอนนี้เวลา 5:57 นาที เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันประมาณ 6:30 แล้วก็จะไปกันที่ปตท.กม. 25 ก่อน เดี๋ยวเราจะต้องไปชาร์จไฟกันก่อน ใน Google Map ก็บอกว่าเราจะใช้เวลา 1 ชั่วโมง 42 นาที ระยะทาง 89 กิโลเมตร ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนนี้เรามีแบตอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้เรามีแบตอยู่ 63% เป็น 28 หน่วย 63% เดี๋ยวเราก็จะลอง reset trip ดูก่อน โอเคเป็นศูนย์แล้วไป เดี๋ยวจะออกเดินทาง ตอนนี้เรามาถึงที่ชาร์จไฟและที่ปตท.กม. 25 เหลือแบต 25% แล้วก็ไฟ 11.1 กิโลวัตต์ อัตราสิ้นเปลือง 15.2 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตร ความเร็วเฉลี่ย 54 เพราะว่ารถมันติดวิ่งมา 97.9 กิโล เดี๋ยวลงไปดูการชาร์จ มา เดี๋ยวจะมาชาร์จให้ดู ตู้หน้าตาเป็นงี้ เปิดที่ชาร์จออกมา เปิดที่ชาร์จมันจะมี 2 อันเราก็เปิด 2 อันเลย เอาสายมา เสียบ ทีนี้มาที่ แอป EV Station มันจะมี กรอกรหัส เสร็จแล้วก็ มาที่ ประวัติตรงนี้ มันจะมีประวัติการจองของเราอยู่ตรงนี้ ประวัติข้อมูลการจอง เราจองไว้รอบอันนี้ แล้วก็กดเช็คอิน สแกน แล้วก็สแกนบาร์โค้ดตรงนี้ แล้วก็กดเริ่มชาร์จ เริ่ม อันนี้มันก็จะโหลดแป๊บนึง ตอนนี้ ตู้มันก็กำลังคุยกับรถอยู่ เสียงพัดลมดังแล้ว ทดสอบฉนวน อันนี้เริ่มชาร์จแล้ว ตอนนี้ไฟเข้า 122 แอมป์ก็ประมาณ 48 กิโลวัตต์ เดี๋ยวเราไปดูในรถกัน เริ่มชาร์จตอน ตีว่า 2 ทุ่มแล้วกัน ไฟเข้า 48.1 นี่ 48.1 กิโลวัตต์ แรงดันแบตตอนนี้ 400 โวลต์ โอเค เดี๋ยวไปหาของกิน หาเข้าห้องน้ำเตรียมตัว ถ้ามีอเมซอน ต้องปิดแล้วเรามา2 ทุ่มปิดแล้วก็มีซักผ้า ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ลูกชิ้นปลาระเบิดปิดแล้วอะ ก็มีเตี๋ยวเรืออร่อยดีนะเตี๋ยวเรือ แต่ว่า น่าจะปิดแล้วมาไปดูก่อน มีเชสเตอร์ อ๋อ ลองไปถามเขาสิเขาปิดยัง อ๋อเหรอ เชสเตอร์นี่ไม่เคยได้กินเลยนะมาทีไรก็ปิดทุกที ปิดแล้วใช่ไหมครับ
คิดว่าที่นี่น่าจะปิด2 ทุ่มหมดเลย
ก็เหลือสาระของเราแค่3อย่างเหมือนเดิมเหมือนทุกทีที่เรามาที่นี่เลยจะมี เท็กซัสแล้วก็มีซับเวย์ ก็คงเป็นข้าวเซเว่นสินะ ไม่งั้นก็ซับเวย์ โอเค เดี๋ยวหาอะไรกินกัน ตอนนี้เราก็ไปเซเว่นกลับมาแล้ว โดนไป300กว่าบาท350 บาท เป็นไงบ้างเนี่ย 62% ตอนนี้ก็ยัง กระแสไฟเข้า115 แอมป์เลยเหรอ ก็ยังเร็วอยู่ประมาณ40 กิโลวัตต์ 63% แล้วก็น่าจะมีเวลากินข้าวประมาณ 20 นาทีเพราะเราจะชาร์จจนเกือบเต็มเลยแล้วเราจะวิ่งยาวไปที่นครสวรรค์220 กิโลจากตรงนี้ก็น่าลุ้นอยู่ว่าจะถึงไหมมีอะไรมากินบ้างนะ
อืม ข้าวเหนียวไก่ทอด
ข้าวเหนียวไก่ทอด
อยากกินหมูทอดแต่มันไม่มี
ส่วนของเขาเป็นอันนี้ ไก่เกาหลี
ข้าวผัดไก่เกาหลี
โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อน ตอนนี้เราก็ชาร์จมา40 นาทีแล้ว เรามาถึงตอน2 ทุ่มตอนนี้ได้ 93% ตอนนี้มีแบตอยู่ 41.4 หน่วยถ้าเราจะไปให้ถึงนครสวรรค์เนี่ย220 กิโลเนี่ยเราต้องการประมาณ42 หน่วยตอนนี้ไฟมันก็เริ่มเข้าน้อยแล้วเหลือ40 แอมป์ 18.8 กิโลวัตต์แล้วก็ตู้เนี่ยมันจะยอมให้เราชาร์จถึง 2 ทุ่ม 50บางทีมันก็ตัดบางทีมันก็ไม่ตัดส่วนใหญ่มันก็ไม่ตัดเราก็จะชาร์จไปเรื่อยๆก็คงเอาจนเต็ม ตอนนี้ที่ตู้มันบอกว่า 100% แล้วโอเคที่รถก็ 100% แล้วแต่ว่ามันก็ยังชาร์จอยู่ได้ 44.5 ผักก็ยังปรุงไม่เสร็จ อ่ะเราจะกด stop ไหมหรือว่าเราจะรอตู้มันตัดดีจริงๆก็เหลืออีก3 นาทีนะมันก็น่าจะตัดแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวปล่อยมันชาร์จไปก่อน จริงๆมันก็กด stop เองก็ได้นะ ใช้ที่แอปกด stop ออก ก็มาที่แอป EV Station เนี่ยตอนนี้ชาร์จไปเท่าไหร่ 29 หน่วย ใช้เวลาไป 49 นาทีแล้วเราจะมาดูกันว่าอีก 2 นาทีเนี่ยตู้มันจะตัดไหม เหลืออีก 2 นาที เขาบอกว่ามันจะตัดตอนนาทีที่50อันนี้มันยังฟรีอยู่นะยังไม่มีค่าใช้จ่าย ตอนนี้ก็จะ30หน่วยละไฟที่เราชาร์จเข้ามา50นาทีละ ดูข้อมูลเพิ่มเติม เปิดขึ้น นี่จะบอกพวกกระแสไฟ กำลังไฟบอกตู้อันนี้จะเป็น QR code ของตู้นะของหัวที่เป็น CCS Combo CCS 2นะอันนี้พวกรถญี่ปุ่นชาเดโมแล้วก็จะมีหัวที่เป็นไฟ AC แต่ว่าอันนี้มันจะโคตรช้าเลยสำหรับรถเราแต่พวก BYD อาจจะเร็วจะได้43กิโลวัตต์ตอนนี้30หน่วยแล้วถ้าชาร์จที่บ้านตอนนี้ก็81บาท แต่ถ้าชาร์จที่ ไฟธรรมดาก็ 4.4 บาทคูณ 30อันนี้ยังไม่คิดค่า FT นะช่วงนี้ FT มันติดลบ132บาทถ้าชาร์จ ไฟบ้านทั่วไป กลับมาดู ไม่ตัดนะเราจะเอาจนตัดเลยไหมน่าจะตัดนะ เมื่อกี้ตู้มันก็ตัดแล้วเวลาทั้งหมด56นาทีได้ไฟมา30หน่วยเวลาที่มันตัดก็ประมาณ สองทุ่ม54 มันบอกว่ากรุณานำหัวชาร์จออกโอเคแล้วก็ถอด ไปคืนเขา แล้วก็เสียบเก็บ พื้นที่ ปิดจุก อันนี้ชอบลืมโอเคเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราจะไป บางจากนครสวรรค์ไปนอนที่นั่น แต่ว่ารถชาร์จเสร็จแล้วแต่ว่าเกมยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเรา reset trip ก่อน เราจะ reset อันนี้ ให้เป็นศูนย์ โอเค ศูนย์ละ
ที่เราเลือกมาชาร์จที่นี่ที่เป็นหัว AC เนี่ยก็เพราะว่าเรามาถึงมันก็เที่ยงคืนแล้ว แล้วก็เราอยากจะนอนพักผ่อนด้วยก่อนจะออกเดินทางมันจะได้ไม่ล้ามาก
เราไปดูก่อนมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกาแฟอินทนิน นี่นะ ชาร์จรถเตรียมนอน เราไปดูเครื่องชาร์จอีกรอบนึง เมื่อกี้ ยังไม่ได้ดูละเอียด อันนี้ฟรีนะ เป็น AC ได้ชั่วโมงละ6หน่วย ถ้าเปิดแอร์ เพราะว่าแอร์มันก็จะกินไฟนิดนึง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เขากดปุ่มไว้ไหม อันนี้ก็กดไว้เดี๋ยวกดไว้เหมือนเดิม อันนี้ต้องเตรียมสายมา นี่เป็นสายแบบนี้ ไททู เอามา ตรงนั้นก็เติมลมแล้วก็อันนี้ก็มีรถบรรทุกจอดพัก ก็ใหญ่นะปั๊ม มีหัวเติมน้ำมัน นะเราก็จะนอน รองเท้า ผู้ใดวะ รองเท้าห้องน้ำ ก็ดู สะอาดอยู่นะ โอ้ห้องน้ำเยอะนะนี่ห้องน้ำ ทีนี้เราก็ปิดไฟอันนี้ไฟ daytime อันนี้มันไม่ดีนะ MG มัน ปิดไม่ได้มันต้องใช้แอปมือถือใช้แอปอันนี้แอปนี้ก็คือกลุ่ม MG เขาทำขึ้นมาใช้ปิดได้กด Special แล้วก็ ปิดไฟ ปิดไม่ได้ อาจจะต้อง หมุน ก้านอันนี้ก่อน ก้านอันนี้ เป็นแบบนี้ แล้วก็หมุนอีกทีนึง แบบนี้หรือเปล่าได้ไหม โอเคดับไปแล้ว โอเคทีนี้เราต้องไม่ให้จอนี้มันดับจอนี้มันดับแล้วมันก็จะดับไปด้วย เราก็ต้อง เปิดแอปอะไรที่มันไม่ดับไว้สักอย่างหนึ่ง นี่อันนี้ PDF เท่านี้ ลดแสงหน้าจอประหยัดไฟกดอ่านอะไรก็ได้ Welcome โอเคสวัสดีตอนเช้าตอนนี้ ตีสี่ 26 นาที เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้วประมาณ 4:30 ตอนนี้เราก็มีแบต 82% 36.5 หน่วย กำลังชาร์จอีก 6.5 หน่วยต่อชั่วโมง โอเค ก่อนออกเดินทางแล้วก็เราจะต้อง reset trip ก่อน เราต้องลองถอดปลั๊กดูก่อนเรายังไม่เคยถอดปลั๊กแบบเป็น AC เพราะว่ามันชอบไม่ปล่อยหัวเดี๋ยวไปถอดปลั๊กกันแล้วกัน เป็น AC เนี่ยมันจะไม่ค่อยปล่อยหัว ต้องล็อกรถก่อน เสร็จแล้ว ก็ปลดล็อก น่าจะปล่อยแล้ว โอเคปล่อยแล้ว คืน กดอีมือไว้เหมือนเดิม โอเคเรียบร้อย ฝนตกเมื่อคืน ตกแรงแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรก็ชาร์จได้ปกติ น้ำก็ไม่ค่อยเข้ามาตรงนี้เท่าไหร่นะ นี่ถ้าเป็นศูนย์ก่อนออกเดินทาง สถานีต่อไป PEA โวต้าบางจากพิษณุโลก